พืชผักผลไม้ พืชสวนครัวอย่างเงี้ยเจ้า โดยบ่ใช้สารเคมีในการกำจัดแมลง และก็บ่ใช้เคมีในการกำจัดวัชพืชค่ะ ก็จะมาแนะนำเนาะสารชีวพันธุ์ต่างๆเจ้า ตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ยาสารกำจัดแมลง แล้วก็สารเสริมภูมิคุ้มภูมิคุ้มกันโรคพืชนะเจ้า มันก็จะเป็นระดับขั้นตอนการ อ่า ทำงานเนาะ ก่อนอื่นเราก็จะต้องมาวิเคราะห์นะเจ้า วิเคราะห์ว่า เออ บ่ต้องมาวิเคราะห์ เราจะต้องเอาดินแล้วก็เอาน้ำไปตรวจเนาะว่ามันจะมีค่า พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างต้องหือนะเจ้า เหมาะสม เหมาะสมที่จะปลูกพืชชนิดไหน แล้วก็เหมาะสมที่จะ อ่า ปรับปรุงบำรุงดินไปทางทิศไหนอีแน่เจ้าเนาะ ส่วนมากเราก็จะใช้สารชีวพันธุ์ แล้วก็จะใช้อินทรีย์วัตถุ เช่น มูลสัตว์อย่างเงี้ยเจ้า อย่างเช่น มูลงัว มูลหมู